ไอ้เรื่องรสชาติถามว่าดีไหมสำหรับผมเนี่ยผมชอบเลยนะคือ ผมเคยซื้อมากินนะครับหลายสวนแหละสวนใหญ่ๆ ที่ผมซื้อมากินนะมันค่อนข้างที่จะอร่อย เนื้อละเอียดนะครับสีขาว เป็นสายพันธุ์ที่กำลังได้รับความนิยมครับ แล้วก็มีคำถามอีกว่าการปลูกน้อยหน่าสายพันธุ์ต่างประเทศเนี่ย มันสามารถติดผลเองได้ไหมนะครับ ผมก็ตอบว่า สวัสดีช่วงสายๆครับผมสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับอยู่ในสวนอีกตามเคยครับ วันนี้อากาศดีครับไม่มีแดดเลย สำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปชมน้อยหน่าที่ผมปลูกไว้นะครับมันก็มี หลากหลายสายพันธุ์เริ่มตั้งแต่น้อยหน่าเป็นน้อยหน่าฝ้ายบ้านเรานะครับก็เป็นเพาะเมล็ดก็มี น้อยหน่าที่เป็นเพชรปากช่องก็มีนะครับส่วนสายพันธุ์น้อยหน่าที่เป็นของต่างประเทศเนี่ยก็จะมีเนเวอร์ น้อยหน่าสับปะรด น้อยหน่าเพชรเขียวครับ แต่วันนี้ผมจะเน้นไปที่ น้อยหน่าเนเวอร์อิสรเอลครับเป็นสายพันธุ์ที่น่าปลูกนะครับผม มองว่าสายพันธุ์เนี่ยนะครับมันอร่อยนะครับช่วงนี้คนก็เริ่มรู้จักแล้วก็ปลูกกันเยอะ เดี๋ยวมาดูผลของเขานี่ครับอันนี้คือผลเล็กนะครับเนี่ยนี่ผลเล็ก ผลเล็ก จะเห็นว่าต้นมันยังเล็กอยู่เพราะว่าผมไม่ได้ดูแลครับผมปลูกแล้วก็ปล่อยเลยนะปล่อยลักษณะเหมือนปล่อยทิ้งนะครับ เพราะว่าผม ไปดูแลพวกอะโวคาโดกับฝรั่งซะเยอะส่วนน้อยหน่าเนี่ยมันเป็นพืชทนแล้งนะครับก็ปล่อยเลยนี่ลักษณะผลของเขาครับ นะ น้อยหน่าเนเวอร์นะครับมันลักษณะคือมันจะเป็นลักษณะเหมือนน้อยหน่าหนังนะครับ เวลาที่ผลสุกแก่เงี้ยคือเปลือกจะไม่ร่อนนะ มันต้องใช้มีดนะครับใช้มีดในการผ่า นะแล้วก็ทาน ไอ้เรื่องรสชาติถามว่าดีไหมสำหรับผมเนี่ยผมชอบเลยนะคือ ผมเคยซื้อมากินนะครับหลายสวนแหละสวนใหญ่ๆ ที่ผมซื้อมากินนะมันค่อนข้างที่จะอร่อย เนื้อละเอียดนะครับสีขาว เป็นสายพันธุ์ที่กำลังได้รับความนิยมครับ แล้วก็มีคำถามอีกว่าการปลูกน้อยหน่าสายพันธุ์ต่างประเทศเนี่ย มันสามารถติดผลเองได้ไหมนะครับ ผมก็ตอบว่าติดผลเองได้ครับนี่ผมไม่ได้ผสมเกสรเลยนะครับมันก็ติดผลเอง ปัจจัยที่ทำให้มันติดผลเองก็คือเรื่องของแมลงครับแมลงเป็นสิ่งสำคัญมาก ที่จะช่วยในการผสมเกสรนี่ครับ นี่ผลเล็ก ส่วนสวนใหญ่ๆที่เขาผสมเกสรก็คือว่านะเขาทำเป็นเชิงพาณิชย์นะครับการผสมเกสรเนี่ยช่วยในเรื่องของ ผลเขาจะสวยครับ รูปทรงสวยนะแล้วก็ติดผลดกแต่ถามว่าถ้าเราไม่ผสมเกสรเนี่ยมันก็ติดผลดกได้ นะครับแต่เรื่องรูปทรงมันก็อาจจะ จะกำหนดไม่ได้ครับนะ มันจึงมีการผสมเกสรเพื่อให้มันติดผลดกและรูปทรงสวย ส่วนถ้าไม่ผสมเกสรมันก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับ ผลมันก็สวยอยู่นะ ไม่ใช่ว่าผลมันจะบิดเบี้ยวๆทุกผล แต่มันก็มีผลที่สวยอย่างผลเนี้ย ก็ถือว่าสวยครับ นี่นะ ติดผลเองครับ ทั้งต้นนี้ก็มีเยอะนะ หนึ่งนะอันนี้ก็หนึ่งผลแล้ว ผลเล็ก2 3 4 5นะ เมื่อกี้นะครับ นี่6แล้วก็นี่7นะครับ ประมาณ10กว่าผลครับ ต้นเล็ก ฉะนั้นนะครับสำหรับคนที่กำลังคิดอยากจะปลูก น้อยหน่าเนเวอร์นะครับ เพื่อไว้ทานเอง หรือว่าปลูกไว้เพื่อจำหน่ายเนี่ย ปลูกได้ครับ มันสามารถติดผลเองได้ ไม่ต้องกังวลครับ มันก็เป็นน้อยหน่า เหมือนน้อยหน่าบ้านเราที่สามารถติดผลได้เอง ไม่จำเป็นต้องผสมเกสรนะครับ แต่ถ้าอยากให้ดก ทรงผลสวยเนี่ย ก็ผสมเกสรก็ดีครับ นี่นะนี่ลักษณะผลเล็กๆเนี่ย ที่สวนผมแมลงเยอะครับ ปล่อยตามธรรมชาติ อย่างต้นข้างหน้าเนี่ย เป็นน้อยหน่าสับปะรดครับต้นนี้ ตอนที่ผลเล็กๆเนี่ยมันอาจจะยังไม่แตกต่างกันมากครับ ต้องให้ผลมันโตก่อน ลักษณะผลมันจะแตกต่างกันชัดเจนครับนะ น้อยหน่า เนเวอร์เนี่ยผลมันจะสวย นะส่วนน้อยหน่าสับปะรดเนี่ย ดูผลมันครับ ผลมันจะไม่สวยเท่ากับ น้อยหน่าเนเวอร์ นี่แต่ลักษณะมันก็คล้ายๆกันครับนี่เห็นไหม ผลมันไม่สวยนะครับ ต้นนี้เป็น สับปะรด เดี๋ยวจะพาไปชมอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ติดผลอันนี้ผลโตละ สวนค่อนข้างรกครับ ตรงนี้ไม่ได้ตัดหญ้าเลย เงาะนะครับ นี่เงาะที่สวนก็มีอยู่4ต้น5ต้นครับ เก็บผลผลิตไปแล้ว นี่นะครับ นี่ก็เป็นน้อยหน่าเนเวอร์อิสราเอลอีกต้นหนึ่งที่ผมปลูกไว้ต้นนี้2ปีครับ2ปีกว่านะ นี่คือลักษณะผลของเขา อันนี้ปลูกด้วยกิ่งทาบครับ ผมทาบมาจากที่บ้านนะครับ ข้างบ้านผมที่ผมปลูกไว้ เพื่อขยายพันธุ์ครับ นี่ น้อยหน่าเนเวอร์อิสรเอลนะครับ เป็นสายพันธุ์น้อยหน่าต่างประเทศที่น่าปลูก อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ปลูกไว้เพื่อการค้าก็ได้นี่ครับ นี่ดูลักษณะผลของเขา คือ ติดเองลักษณะผลก็สวยครับ ไม่บิดเบี้ยวเลยนะผลนี้ นี่ครับ ส่วนอีกผลหนึ่งผมห่อไว้นี่ครับ ก็ปลูก อยู่ใกล้ต้นกล้วยครับ อยู่ในร่มต้นกล้วยก็สามารถ ติดผลนะครับ ติดผลได้นะ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังคิดอยากจะปลูกน้อยหน่าเนี่ย น้อยหน่าเนเวอร์นะครับ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าปลูกครับ ติดผลได้เองนะ รสชาติอร่อย ปลูกเชิงพาณิชย์ได้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ